ค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะจ้า ทุกทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้กะปู่แก้วเนาะค่ะ มื้อนี้ปู่แก้วคำสิงห์เพิ่นมาสื่อภูมิปู่อยู่ลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์เนาะจ้า เพิ่นมาซื้อได้สองตัวล่างเป็นประจำนะคะ ส่วนมากปู่เขาก็เอาไปให้ลูกศิษย์เนาะค่ะ เพิ่นมาซื้อได้เพิ่นก็ไปฝากต้อนลูกศิษย์เนาะค่ะ เพื่อสิได้เฮ็ดได้สร้างวัดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาขอเฉพาะสองตัวล่างว่าซั่น เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามกดซับสไครบ์ทางช่องนำแน่เด้อค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ได้เสียงเพลงมาถวายปู่นะคะ ระหว่างถ่ายทำก็สิมีเสียงเพลงแหน่จักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัย FC เนาะค่ะ ค่ะ บรรยากาศฝนก็กำลังสิตกแล้วพี่น้อง ก็มีเหตุการณ์ประหลาดหลายๆอย่างเนาะค่ะ ขุดดินเพื่อจะมาปลูกดอกไม้เนาะค่ะ บังเอิญว่าเจอรูเนาะค่ะ สงสัยสิเป็นฮูปลวกแล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่มันจะฮูใหญ่ใหญ่พุ้นนะ หรือสิเป็นฮูงูก็บ่จักเนาะ อาจจะเป็นงูก็ได้นะคะ ก็เลยบ่ได้ขุดต่อนะคะ เป็นฮูเป็นหลุมนะคะ ที่สำคัญ สิพาไปเบิ่ง มื้อนั้นฝนตก รูพญานาคขึ้นลานแม่เบิกทรัพย์เนาะ ขึ้นลานพญานาคเป็นหยังจังคิดว่า อันนี้เป็นความคิดส่วนตัว ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ น้ำสิไหลลงมาทางนั้นจะสูงนะคะ ทางนี้จะค่อยต่ำลงมา น้ำก็สิไหลลงทางต่ำเนาะค่ะ น้ำสิไหลลงมาจังซี่ล่ะ ค่ะ จะมีฮอยน้ำอยู่ เดี๋ยวเบิกทรัพย์จะให้ดู พาไปเบิ่งฮูพญานาค ก่อนจะไปหาปู่เนาะ ปู่เพิ่นก็มาเบิ่งแล้ว เพิ่นว่าอยากให้เฮ็ดเป็นหม่องไหว้ นี่ฮอยน้ำเด้อค่ะเด้อ รอยน้ำ น้ำไหลแรงมาก ไหลไหลมานะคะ มาลงหลุมหม่องนี่ ที่แรกก็เป็นรูเล็กๆ เหมือนรูปูนะคะ ได้ยินแต่เสียงน้ำจอกจอกจอกว่าซั่น น้ำมาไหลลงตรงนี้เนาะค่ะ ไหลลงไปบึ้มบึ้มบึ้ม เอาน้ำเบิดสวนน่ะ ไหลลงปานใดก็บ่ท่วมเบิกทรัพย์ที่แรกเป็นรูปู เบิกทรัพย์ก็เลยเอาเสียมมาสับเบิงว่าน้ำไหลลงไปไสดังจอกจอกว่าซั่นพอสับเบิงเท่านั้นล่ะ ดินได้ถล่มออกนะคะ ดินถล่มออกเลยเป็นรูขนาดใหญ่ ก็เลยสำรวจว่าน้ำมันสิไปทางใด แต่ว่าย่างอ้อมทีบแล้วบ่มีหม่องออกบ่มีฮอยน้ำไหลออก มาลงหลุมนี่คือหมดเลยค่ะบ่มีคลองน้ำบ่มีน้ำซึมออก เบิกทรัพย์ก็เอาไม้แหย่เบิ่งกะ ยังบ่ฮู้ว่าไปไสเนาะ ไม่รู้ว่าน้ำไปไหนนะคะน้ำหลายๆนะ พอฝนหยุดน้ำก็แห้งเนาะค่ะ กะลงในคลิปซอสอยู่เนาะค่ะเนาะ กะแปลกคือกันค่ะ ปู่แก้วเพิ่นก็เลยว่า อาจจะเป็นทางเที่ยวของปู่พญานาคเพิ่นว่าให้ เฮ็ดสาหรือว่าเฮ็ดเป็นบ่อแต่เบิกทรัพย์ว่า สิจงไว้จั่งซี้ล่ะก็สิอ้อมเป็น หม่องของเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะขอให้ถูกสามตัวเนาะค่ะปู่ จะเอา ไม้หรือว่าเอาหยังมาอ้อมไว้ เป็นฮอยปู่นะคะหม่องนี้เอาไปฟังปู่แก้วคำสิงนะจ้าเด้อ เลขปู่ขุนหาญ ปู่ขุนหาญ
อยู่ร้อยเอ็ด
อยู่ร้อยเอ็ด ปู่ไปเอาฮอดพุ่นบ่ มาโถ
นี่อันนี้อยู่ร้อยเอ็ดนี่782อันนี้ปู่ภูมิอยู่วัด เพิ่นบ้านเพิ่นว่า287หรือสิเอา278เพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่นำกันล่ะซื้อเอาโลดเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ
อันมาเอาอยู่ลานพญานาคกับจุดธูปออกสองตัวนึงเนาะค่ะปู่
จุดธูป ให้สองตัวนี่50
50
50 05 ซื้อเอา
50 05นึงเอาลืมบาทเนี่ย ป้าปู่ลงทุนไปฮอด ปู่ไปฮอดอันร้อยเอ็ด
501
เพื่อที่จะไปกราบขอโชคปู่ขุนหาญบ่จ้า ป้าดสิโธ มื้อนี้มาลานพญานาคมาขอเลขล่างโดยเฉพาะ
ขอล่าง
แต่ว่าบนเอามาแต่ร้อยเอ็ด
บุญมาแต่ละเอ็ดกับเรียกภูมิอยู่วัด
เลขอยู่วัดตัวใดค่ะปู่
287กับ278
อยู่วัดปู่แก้วก็แม่น287 278 782ตัวเดียวกันเนาะปู่เนาะ
แม่น
มันวนไปวนมาซื่อๆมื้อนี้ปู่มาลาน พญานาคเนาะค่ะเนาะมา เพิ่นเคยมาเอา อยู่จอมปลวกได้9868 ปู่กับย่าเพิ่นมักฟังเพลงบ่ค่ะปู่
ไปเปิดไกลแถวนั้นมันเปิดใกล้ๆแม่
เพิ่น <laughs> มาเปิดใกล้ๆเนี่ย
เออ
<laughs> ปู่ได้ยกลำโพงไป
เออ
ปู่แก้วนะคะ งวดนั้นปู่มาเอาแม่นอยู่หั่น บ่คิดว่ามันสิออกเนาะ98ว่านี่แหม
ร้อยก็ออกแล้วเนาะ
98 68ออกอีหลี
ร้อยร้อยลองขึ้นมาเนาะ
จ้า
ฟังไปเด้อม่วนเด้อ
ม่วนเด้อสายพิณปู่เพิ่นมักว่ะ
เออไปล่ำแม่
โอ้ยฮ้อนหลายปู่
มันยาวๆอะนะ
คือกิ้งเพื่อนละ
ปู่เพิ่นมักลายพิณเนาะค่ะเนาะ
มักไล่เพี้ยน
พาไปเบิ่ง
บาดนี้ว่าแม่นเพิ่นเต้นเพิ่นรำบ่ เอานำบาดนี้
จังว่าปู่เลามักเพลง ลายพิณว่าซั่น ค่ะมื้อนี้ก็ มี พระธุดงค์นะคะ ปู่แก้วเพิ่นมา จุดบอกภูมิเจ้าที่ให้เนาะค่ะแล้วก็ภูมิปู่ภูมิย่าให้เนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ได้จุดธูปไปให้พร้อมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นตั้งใจมาขอสองตัวล่างเพราะว่างวดที่เพิ่นมา98นะเพิ่นได้สองตัว งวดนั้นปู่บ่ให้สัมภาษณ์นะคะงวดนี้ปู่เพิ่นก็ ให้มาเว้าเอาเพิ่นนะเพิ่นก็บ่ให้สัมภาษณ์ปานใดแต่ว่าแนวทางปู่ก็มีฝากให้แล้ว ค่ะก็นี่เด้อพี่น้องฮู้ปู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะหลายๆคนมาอาจสิบ่ทันเคยเห็นอันนี้ฮู้ปู่เนาะค่ะ ฮู้ปู่นะคะแล้วก็ ปู่เพิ่นมาเปิดเพลงให้ปู่พญานาคฟังเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีปาฏิหาริย์คือได้ลงคลิป ช็อตไปแล้วนะคะว่า พญานาค ฝนตกเมื่อนั้นน้ำไหลมาทางนี่ล่ะ เบิกทรัพย์ก็ปลูกต้นทุเรียนไว้เนาะค่ะน้ำก็ไหลลงน้ำทางนี่ล่ะ ปรากฏว่าเมื่อนั้นย่างผ่านไปหงยินเสียงน้ำ คือจังน้ำตกนี่เสียงคือจังโจกโจกโจก หาน้ำตกก็บ่พอหาหม่องน้ำไหลน้ำโคลนก็บ่พอเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อน นี่ย่างนำทางน้ำมันไหลแห้งมื้อนั้น จับโทรศัพท์บ่ทันบ่ได้ตั้งใจถ่ายเนาะมื้อนั้นก็ได้ ก็เลยได้ลงคลิปสั้นคลิปเลี้ยวไปคลิปสั้นไป น้ำไหลแล้วมาหมดอยู่นี่ล่ะน้ำไหลมาแห้งๆน่ะ มันมีรูน้อยๆอยู่นี่แล้วน้ำไหลดังจากจากเบิกทรัพย์ได้เอาเสียมน่ะ จิ้มเบิ่งว่ามันไหลลงไปไสว่าซั่น ข้างป่าบักอือนี่ล่ะ มันดินละพัวลงแหมพี่น้อง ดินละพัวลงบัดนี้ พอพัวลงแล้ว